สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัวล้อ RS05rr นะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบา Flowforming งาน ไทย TK Smart นะครับผม ตัวนี้ผลิตที่ไทยเลยนะครับเป็นสีเทากันเมทัลลิกด้านนะครับ ผลิตด้วยระบบ Flowforming นะครับตัวนี้จะมีการรีดเบาของตัวล้อนะครับ ล้อเปล่าตอนนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับมีฝากลางให้นะครับมีสติกเกอร์แดงข้างขวาให้นะครับสเปคก็จะเป็นขอบ 15 ขอบ 15 กว้าง 7 นะครับออฟ 35 4รู100นะครับใส่ได้กับ center bolt อยู่ที่ 73.1 นะครับสีเนี่ยเขาจะเรียกเป็นสีว่า Dark GM Flat นะครับ ก็คือเป็นสี GM ด้านอะไรประมาณนี้แหละนะครับนี่ครับเป็นโลโก้ TK Smart ของเขานะครับ Flowforming นะครับตัวล้อจะเป็นมิติ ค่อนข้างสวยมากๆนะครับกับตัวก้านอะไรพวกนี้นะครับสเกลสวยจัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบตัวล้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูกับตัว ล้อที่ใกล้ๆกว่านี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ มิติโดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะครับ โอเคเรามาต่อที่ตัวล้อใกล้ๆนะครับตัวนี้จะมีฝากลาง ให้นะครับแล้วก็เป็นสเปค4รู100นะครับสีจะเป็นสี เทากันเมทัลลิกด้านนะครับ เป็นสีด้านทั้งตัวเลยนะครับทั้งตัวก้านและตัวขอบนะ ก้านจะมีมิติค่อนข้างเพียวนะครับสวยมากๆแล้วก็ก้านเนี่ย มิติจะโค้งรับกับตัวขอบนะครับจะไม่โอเวอร์ออกมาเกินขอบล้อนะครับนี่นะครับ มันจะโค้งนะครับ ถ้าเราไปขูดฟุตบาทตรงนี้มันก็ ยังพอซ่อมง่ายนะครับ ความหนาของก้านตรงนี้จะ บางกว่าแล้วก็ค่อยมาหนานะครับนี่นะครับมิติสวยสวยเลยนะครับตัวนี้ มีปั๊มตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มตรงนี้นะครับ จุดปั๊มตรงนี้คือจุดปั๊มที่ล้อแท้ต้องมีนะครับ มีสติกเกอร์ให้นะครับผมโอเคแล้วก็ตัวนี้จะมีสติกเกอร์ด้านหลังเป็น Flowforming ให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีปั๊มรอบๆตัวก้าน ชัดเจน ให้เห็นเลยนะครับว่าเป็นงานอะไรผลิตที่ไหนทุกอย่างครบหมดนะครับ แล้วก็ที่ผมแจ้งไปคือตรงนี้มีการรีดเบานะครับ ประมาณนี้นะครับกับตัวล้อ RS05rr นะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ใส่ Eco Car ได้เกือบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็น4รู100ทุกรุ่นนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ กับราคา 13,000 บาทนะครับ ใครมองหาอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์ 094 540 9999 นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ